คุยกับเม็ดเหงื่อทุกเมื่อยามลา ปลอบใจน้ำตาที่มันแอบไหลในบางคราว สำรวจความจำในทุกพื้นที่ใจเรา เจอแต่รอยเท้าของความผิดหวัง ตรงนี้เมืองใหญ่ไม่ใช่บ้านเฮา ต้องเสียค่าเช่าด้วยเหงื่อด้วยเงา ด้วยกำลัง คำว่าสักวันไม่เคยเห็นเลยสักครั้ง เราจะกลับหลัง ย้อนรอยเมื่อวาน หรือดันทุรังสู้ไป บ่อยากสิเอากระดูกกลับบ้าน แต่อยากสิเอาความฝันกลับนา กลับบ้านในวันที่มีแรงฟันฝ่า กลับไปหาอ้อมกอดของใจ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง ให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้าย กลับไปหา ไปกอดความสุขใจที่บ้านเฮา เสียงแคนไล่เศร้า เอิ้นเฮาคืนบ้าน ดอกติ้วดอกจาน อ้อมกอดถิ่นฐาน ยังคอยเรา มันนอกยังสวย ถ้าไม่หวังรวย แข่งใครเขา ขอดเก็บแรงเรา ย้อนคืนบ้านนา ซ่อมฝันสร้างชีวิตใหม่ บ่อยากสิเอากระดูกกลับบ้าน แต่อยากสิเอาความฝันกลับนา กลับบ้านในวันที่มีแรงฟันฝ่า กลับไปหาอ้อมกอดของใจ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง ให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้าย กลับไปหา ไปกอดความสุขใจที่บ้านเฮา อยู่แบบเราเรา ความสุขราคาบ่แพง